วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน เปลวตะวันยามสายจัดจวน สิบเอ็ด โมงกำลังแผดแรงร้อนกล้าใต้ร่มไม้ริมสนามหญ้ากว้างขวางด้านหน้าอาคารสถานศึกษาแห่งนั้นแน่นขนาดไปด้วยรถรานานาชนิดจอดหลบแดดเรียงรายกันเป็นตับแถมยังมีอีกส่วนหนึ่งจอดระเกะระกะอยู่กลางแดด ในบริเวณสนามเนื่องจากหาที่ร่มไม่ได้ ในแถวรถใต้เงาไม้ด้านข้างยามาฮ่าอัลฟาสีดำคาดแถบเงินคันหนึ่งจอดดับเครื่องเงียบเชียบในลักษณะหันหัวออกและมีหนุ่มฉกรรจ์ นั่งคล่อมอานซ้อนกันอยู่สองนายทั้งคู่แต่งกายทะมัดทะแมงรัดกุมห่มไหล่ด้วยแจ็คเก็ตสีน้ำเงินเข้มทึบคนขี่สวมหมวกไหมพรมสีดำเช่นเดียวกับสีหมวกแก๊ปของพรรคพวกที่นั่งประกบหลัง ซึ่งมีแว่นกระจกใสกรอบบางคาดดั้งจมูกแบบคนสายตาแต่จะสั้นจริงหรือปลอมก็มีเพียงเจ้าตัวกับเพื่อนเท่านั้นที่รู้แน่ชัดสองหนุ่มบนอานมอเตอร์ไซค์ต่างนั่งสงบงันปิดปากนิ่งเงียบตาคมเฉียบเหลือบลงไปทางอาคารเรียนสลับกับการชำเลืองมองรถที่จอดกลางแดดในสนามเปตองเป็นระยะระยะ รถคันนั้นคือโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ทะเบียนกตสี่เจ็ดแปดเก้าชลบุรีพักใหญ่ๆให้หลังผู้คนทั้งชายหญิงซึ่งส่วนใหญ่ล้วนมีวัยวุฒิ ก็กระจายกันออกมาจากตัวอาคารเมื่อได้เวลาเลิกเรียนภาคเช้า นั่นแหละทั้งคู่ถึงได้ขยับตัวไหวเยือก นักบิดทั้งสองลงเกาะแฮนด์รถพลางบอกเสียงเครียด ออกมากันแล้วหนุ่มแว่นซึ่งจับตามองบรรดานักศึกษาที่เดินกันให้พล่านอย่างไม่ยอมกระพริบ พยักหน้างึกเออกูเห็นคนเยอะอย่างกับหนอน ช่างมันปะไร เสี่ยงเกินไปหรือเปล่าวะมันจำเป็นต้องเสี่ยงคนซ้อนท้ายแค่นเสียงเกลียมก่อนฉกมือขวาตะปบวัตถุหนึ่งกวัดวืดออกมาจากใต้ชายเสื้อไม่ใช่สากกระเบือแน่นอนแต่เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ คาลิเบอร์เก้ากระบอกเบอร์เริ่มมันกระชากครอบลำเลื่อนสไลด์ถอยหลังป้อนกระสุนนัดแรกเข้ารังเพลิงดังกลาดสนั่นพร้อมๆกับที่นักบิดตวัดเกือกปัดสแตนค้ำรถเกี่ยวคันสตาร์ทแบอ้าแล้วกระทืบโครมมอเตอร์ไซค์คำรามลั่นขึ้นทันใด หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบห้าซึ่งมีตำแหน่งเป็นกำนันตำบลมาบโป่งก็เช่นเดียวกับเพื่อนนักศึกษาคนอื่นๆที่ใช้เวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มาเล่าเรียนที่ศูนย์การศึกษา ของสถาบันราชภัฏฉะเชิงเทราในโรงเรียนชลบุรีสุขบด ทั้งเพื่อหาวิชาความรู้ใส่ตัวและเพิ่มวิทยาฐานะ เขาสาวเท้าตรงไปยังสปอร์ตไรเดอร์สีเทาทะเบียนกตเจ็ด สี่แปดเก้า ชลบุรี ซึ่งจอดไว้ในสนามเปตองใกล้ๆกับสนามบาสเกตบอลอย่างไม่เร่งร้อนเท่าไหร่นักเวลายังมีเหลือเฟือ สำหรับกินข้าวสักอิ่มก่อนจะหาซื้ออุปกรณ์มาประกอบการเรียนในภาคบ่าย กำนันหนุ่มใหญ่เดินเอื่อยไปชะงักหยุดข้างรถคู่ใจไขกุญแจเปิดประตูก้าวขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยโดยไม่นึกไหวระแวงแม้แต่น้อย เกือบจะทันทีที่ก้นแตะเบาะ จักรยานยนต์คันหนึ่งก็พุ่งปราดจากทางด้านซ้ายสปอร์ตไรเดอร์จอดเบรกพลืดเทียบข้างประตูขวาซึ่งยังเปิดทางกว้างเขาสะบัดหน้าไปมองแล้วสะดุ้งสุดตัว ตาเหลือกถลนเพราะบนอานมอเตอร์ไซค์ ที่ยังเดินเครื่องกระหึ่มคนซ้อนท้ายซึ่งใส่แว่นกระจกใสสวมหมวกแก๊ปสีดำกำลังเอี้ยวตัวกระชับปืนสองมือเล็งจี้ เข้ามาในรถอย่างเอาตาย เขาเอี้ยวตัวกระชับปืนด้วยสองมือเล็งจี้เข้ามาในรถอย่างเอาตาย หนุ่มใหญ่เคราะห์ร้ายลนลานยกมือห้ามพลางตะเบงเสียงเอ็ดอึง เฮ้ยยาแทบไม่ทันขาดคำปะทุแต่ของดินขับกระสุนผ่าสวนขึ้นกึกก้อง เปรี้ยงเหยื่อกระสุนแผดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ก่อนที่มือสังหารจะเหนี่ยวไกถล่มซ้ำอย่างไม่ปราณีปราศัยเปรี้ยงเปรี้ยง ร่างที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยสปอร์ตไรเดอร์กระตุกทะลึ่งขึ้นทั้งตัว แล้วพลิกคว่ำฟุบลงทางซ้ายดังพลักสิงห์มอเตอร์ไซค์ซึ่งค่อนข้างร้อนรนตื่นเต้นขยับมือขวาบิดคันเร่งในฉับพลันจักรยานยนต์คันกระทัดรัดเหตุคำรามแสบสะท้านหมุนล้อพุ่งปราดไปข้างหน้า ด้วยความเร็วแรงเต็มสปีดของเกียร์ต่ำ ขณะเดียวกันทรชนใส่แว่นซึ่งคล่อมอานซ้อนท้ายก็กระชากเสียงกลาดเกลี้ยวกรอกหูคนขับขี่อย่างดานเดือดมึงรีบบิดหนีทำซากอะไรหานักบิดทำคอย่นเพราะพวกตะโกนใส่จนแก้วหูแทบร้าวแต่ปากยังไม่วายเถียงก็กูเห็นมันถูกปืนคว่ำลงคาตาแต่มันยังไม่ตาย เลี้ยวกลับไปเดี๋ยวนี้แต่ว่ากูบอกให้เลี้ยวกลับก็ได้ มอเตอร์ไซค์พาหนะนักฆ่าซึ่งทะยานห่างจากสปอร์ตไรเดอร์ไปไม่เกินสามสิบเมตรถูกบิดแฮนด์ตีวงเลี้ยวกลับมาอีกหนไม่กี่วินาทีก็เบรกพรืดที่เดิมพระการใส่แว่นเหยียดปืนเล็งแนวเข้าไปในรถหมายร่างที่ยังฟุบคาเบาะและเหนี่ยวไกอย่างเหี้ยมเกรียม เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง มันกดซ้ำอีกสามนัดซ้อนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์และพอขาดเสียงนัดที่หกสิงห์มอเตอร์ไซค์ก็บิดคันเร่งสุดลิ่มทิ่มประตูพาหนะมือปืนแผ่เสียงแปรแปรนแสบรูหู พร้อมทั้งกระชากล้อผลพรวดไปข้างหน้าอย่างปัจจุบันทันด่วน หมวกแก๊ปสีดำที่ครอบศีรษะวายร้ายใส่แว่นถูกลมกระโชกหลุดปลิวคว้างและนั่นคือสิ่งที่มันทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยไม่มีใครยอมเสียเวลาย้อนกลับมาเก็บคืนจักรยานยนต์สีดำคาดแถบสีเงินตะบึงลิ้วด้วยความเร็วเต็มเหยียดเลี้ยวออกประตูใหญ่หายลับไปภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีลับร่างนักฆ่าชาติโหดบรรดาเพื่อนนักศึกษาในที่เกิดเหตุซึ่งยังตื่นตระหนก อกสั่นกันอยู่ไม่ไหวกลูเกลียวเข้าหาสปอร์ตไรเดอร์สีเทาอย่างร้อนรน ร่างโชกเลือดของกำนันวิชิต วงษ์แสงทองถูกนำส่งโรงพยาบาลไม่ช้านักแต่ก็เท่านั้น จะอย่างไร ก็ไม่พ้นมือมัจจุราชผู้ยิ่งยงอีกสิบกว่านาทีจะเที่ยงวันยามาฮ่าอัลฟาสีดำคาดแถบเงินซึ่งมีหนุ่มแน่นสองนายนั่งคล่อมอานซ้อนกันเลี้ยววาบเข้าไปในบริเวณปั๊มเจ็ตตำบลหนองไม้แดงชานเมืองชลบุรี แต่แทนที่จะแวะเติมน้ำมันจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันนั้นกลับแล่นเลยไปจอดพลืดข้างๆออฟฟิศและดับเครื่องเงียบกริบสองหนุ่มซึ่งแต่งกายรัดกุมคลุมไหล่ด้วยแจ็คเก็ตยีนสีเข้มทึบป่ายลงจากอานเหลียวมองกวาดไปรอบๆด้วยสายตาระแวงหวาด ก่อนที่คนขี่มอเตอร์ไซค์จะเอ่ยถามเบาๆ รถที่ว่าจะมารับเราอยู่ไหนล่ะเพื่อนคู่หูซึ่งเป็นคนรูปร่างค่อนข้างสูงโปร่ง พยักไหล่พรืด ยังไม่มา อ้าว เราต้องเดินออกไปรอหน้าปั๊ม ไงอย่างนั้นน่ะ ใครจะเลี้ยวเข้ามารับให้คนในปั๊มจำรถได้ล่ะไอ้เซอร์ไปกันเถอะหมอนั่นตัดบทแล้วไหวตัวสาวเท้าเร่งร้อนออกนำเกือบจะพร้อมๆกับที่สองหนุ่มจ้ำตามกันหลุดออกไปถึงหน้าปั๊มน้ำมันเก๋งคันหนึ่งก็พุ่งปราดมาจอดเทียบและทันทีที่ทั้งคู่เปิดประตูมุดหายเข้าไปในรถเก๋งคันนั้นก็หมุนล้อตะกุยพื้นพุ่งปราดไปข้างหน้าทะยานไต่ถนนมุ่งสู่บางปะกงอย่างรวดเร็วการที่กำนันตำบลมาบโป่งวิชิต วงษ์แสงทองถูกมือปืนบุกยิงถล่มอย่างโหดเหี้ยมจนถึงแก่ชีวิต ต้องถือว่าเป็นคดีมหาหินอีกงานหนึ่งของตำรวจเมืองชลบุรีไม่ใช่เรื่องที่จะคลี่คลายได้ง่ายนักเนื่องจากวิถีทางของผู้ตายเกี่ยวข้องพัวพันนัวเนียกับเงื่อนปมข้อขัดแย้งหลายประการซึ่งล้วนเป็นชนวนเหตุสังหารได้ทั้งสิ้นเรียกว่าคู่อริเพียบทั้งในด้านธุรกิจการเมืองท้องถิ่นชู้สาวและความแค้นส่วนตัว ซึ่งกำนันเองก็ตระหนักดีว่ามีศัตรูปองร้ายและคอยระมัดระวังตัวเกือบทุกระยะ สังเกตได้จากที่ในรถมีปืนลูกซองห้านัดบรรจุกระสุนเต็มอัตราเตรียมยิงไว้สำหรับการเผชิญหน้าคู่แค้น ทว่าที่สุดเขาก็พลาดจนได้โดยไม่มีโอกาสยิงต่อสู้หรือตอบโต้แม้แต่นัดเดียว จริงอยู่ฆาตกรลงมืออย่างอุกอาจกลางวันแสกๆในโรงเรียนและท่ามกลางสายตาประชาชนมากมายแต่สิ่งที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ ก็มีเพียงปลอกกระสุนหกนัดกับหมวกแก๊ปที่หลุดหล่นจากศีรษะ ไม่มีเบาะแสอะไรมากไปกว่านี้พฤติกรรมของมือสังหารที่ระเบิดกระสุนใส่ร่างเหยื่อจนฟุบคว่ำ แล้วยังหวนกลับมายิงซ้ำอีกหนึ่งชุดก็ไม่ใช่ลักษณะของมือปืนอาชีพที่มีประวัติอยู่ในสารระบบเหมือนมือใหม่หัดขับซะมากกว่ารูปร่างหน้าตาของพวกมันก็เพียงแต่สเก็ตภาพขึ้นตามคำบอกเล่าของพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์เท่านั้นเอง อาจจะใกล้เคียงแต่ก็ยังไม่ถึงกับแน่นอนชัดเจนเต็มร้อยจักรยานยนต์พาหนะมือปืนซึ่งพบในปั๊มเจ็ตหลังจากเกิดเหตุร้ายสองวันก็เช่นกัน มอเตอร์ไซคันนั้นถูกขโมยมาอีกทีหนึ่งซึ่งเจ้าของก็แจ้งหาย ไว้ที่โรงพักอำเภอพานทองตั้งแต่วันที่สิบสามกันยายน รวมความแล้วแนวทางการสืบสวนที่จะสาวไปถึงตัวฆาตกรและผู้ร่วมลงมือก่อเหตุหฤโหดค่อนข้างตีบตันเอาการแต่ความมุ่งมั่นมานะพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น เรื่องนี้ไม่เกินฝีมือตำรวจไทยแน่นอน เชื่อผมเถอะ ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ